โสดาบัน คือผู้เห็นชัดรายละเอียดแต่ละสายของปฏิจจสมุปบาทตลอดทั้งสายโดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่ เห็นตลอดสายนัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคร่ำคร่าความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่าชรา การจุติความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิดการกำเนิด การก้าวลง การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลายการที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบ ความดำริชอบการพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็ภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลายก็อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายอุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้คือ ความยึดมั่นในกามกามุปาทาน ความยึดมั่นในความเห็นทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายและวาจาศีลพัตุปาทาน ความยึดมั่นในความเป็นตัวตนอัตวาทุปาทาน ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอุปาทาน